สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่กับนี่อะไรครับ น้ำผึ้งป่าเดือนห้าที่หายากที่สุดนะครับ แล้วก็นี่ครับอะไรครับ สัปรดนะสัปปะรดนะสัปปะรดนะครับ วันนี้ผมมาทำตามสูตรนะครับ ก็คือใช้สับปะรดสามกิโลน้ำผึ้งหนึ่งกิโลแล้วหมักไว้ในโหลนี้นะครับ แล้วเก้าสิบวันมันจะกลายเป็นยาอายุวัฒนะ <laughs> ลองมาดูกันนะครับเก้าสิบวันนะครับ สามารถเขาบอกว่าเป็นยาลดน้ำหนักได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับปอกสับปะรดแล้วนะครับ ใส่โหลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำผึ้งเทลงไปเลย นะครับ เทลงไปเลยอย่างนี้นะครับ เทน้ำผึ้งลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วดูครับว่า เก้าสิบวันมันจะเป็นยานะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยาให้กับเรา ใครสนใจจะมาชิมได้นะครับ นี่ฮะ นะน้ำผึ้งก็จะไหลลงไปนะครับ น้ำผึ้งก็จะไหลลงไป ว้าว น่ากินมาก เดือดท่านดูเลยครับ
โอ้พุด
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ น้ำผึ้งก็จะไหลลงไป ไหลลงไป ไหลลงไปนะฮะ น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ ทุกท่านครับ มันหอมมาก โอ้โห หอมน้ำผึ้ง หอมเกสรดอกไม้ที่อยู่กับผึ้ง นายน้ำผึ้งนี้ น้ำผึ้งเดือนห้านี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ มันหอมมาก มาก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  โอ้โหสุดยอดสุดยอด เสร็จแล้วครับ สับปะรดดองน้ำผึ้ง เดือนห้าแท้ น้ำผึ้งแท้ครับ เราก็ได้โหลแบบนี้นะครับ ก็ได้โหลแบบนี้แล้ว อีกเก้าสิบวันมาเจอกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเก้าสิบวันผมจะเปิด
มันจะอร่อยแค่ไหน น่ากินน่ากินน่ากิน สุดยอดเลย นี่คือน้ำหมักสับปรดผสม&น้ำผึ้งเดือนห้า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  ของแท้พี่น้องครับ นี่